เราเข้าสู่ พี เจ Review ครับ เอาวันนี้อยู่กับผมในการผ่า deck เจ้านี่ครับ ผ่า deck รอยัล พลาดินสายอัลเฟรดนะครับอัลเฟรดผสมกับเอ่อแกรสล็อตนะภาค V อ่ะเราดูกันเลยครับ อันนี้เป็นของเพื่อนผมเหมือนกันนะ ก็เหมือนในตัว deck ก่อนหน้านี้ที่เคยถ่ายไปเนาะ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวเริ่มเอาเอ้ยเราเริ่มกันที่เกรดศูนย์นะครับเกรดศูนย์แบบแรกเราใส่ เอ่อเกรดศูนย์เราใส่แค่ ตัวเริ่มแล้วก็พวก trigger นะ เออก็ก็บอกก็บอกก็มีแค่นี้แหละ อ่ะ ตัวแรกใส่เป็น มากันนะครับ มากันตัวใหม่นะ มากันไร้จั่วนะครับ เพราะว่าตัวตัวเก่ามันโดนแบนอยู่ยังออกมาไม่ได้ ใส่หนึ่งใบ ตัวต่อมาเป็น critical trigger คริหมื่นครับ อัศวินแห่งอนาคตริว อยากให้ดูริวภาคนี้เท่มาก เท่เท่กว่าภาคก่อนๆนะ ดูดิ โอเค ริวเกรดศูนย์เหมือนกัน ก็เห็นพื้นฐานเนาะริวเกรดศูนย์ ก็เพิ่งเคยเห็นแหละเกรดสาม เอ่อต่อมาเป็น draw trigger ครับ draw ใส่เป็น โล่แสงอีโซเป็น draw พี จี นะครับ ตัวนี้ใส่สี่ใบเลย อย่างนี้ใส่เป็น draw พี จี แทน พี จี ธรรมดาธรรมดาครับ ตัวเราเป็นเอ่อเป็น heal trigger เอเลนนะครับ heal ก็ใส่ heal หมื่นเอเลน เอาง่ายคือ heal ธรรมดาสี่ใบ heal หมื่นสี่ใบ แล้วก็ตัวต่อมาเอ้ยเห็นไหมเออช่างมันน่าจะเห็นหรอก มันมันต้องใช้กล้องเนี้ย เพราะว่าตอนเนี้ยขากล้องยังไม่มา ตัวต่อมาเป็นเอโพนาเอโพนา อีก นะครับ คลิคลิหมื่นอีกใบอีกแบบหนึ่งเนาะโอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ศูนย์ก็จะมี มากันตัวเริ่ม ริวอีโซ เอเลนแล้วก็เอโพนานะครับ อย่างละสี่เนาะเอ้ย ตัวนี้ยังไม่ตัวนี้นะนี่ตัวเริ่มแค่หนึ่งใบ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกรดหนึ่งนะครับ อ่ะ เรามาต่อกันที่เกรดหนึ่งครับ เกรดหนึ่งเราใส่เป็น Nice Cry อันเลน อันนี้ใส่สองใบครับ อันนี้ก็ไม่ไม่ได้โหดมากแต่คือใส่ เพื่อความเก่ากึกเฉยๆต่อมาเป็น อะไรวะ อัศวินแห่งมิตรภาพเครนะครับ เครใส่สี่ใบเหมือนกันนะ เครใส่สี่ อันนี้ใส่สอง แล้วแต่คนครับ อันนี้ ผ่าเด็กเนี้ยใครใครจะเอา list นี้ไปจัดก็ได้นะ ไม่ว่ากัน ต่อมาเป็น อัศวินแห่งพิน พลัสกัน เออคริสกันหรือพลัสกันเนี่ย อันนี้ใส่สี่เหมือนกันครับ ก็จะประมาณนี้ สองสี่สี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกรดสองกันเลยนะครับ อ่ะเรามาต่อกันที่เกรดสองครับ เกรดสองแบบแรก อันนี้ก่อนเลยกัน อัศวินแห่งความ ภักดีเบลิเวียนะครับ เบลิเวียภาค V นะครับ ใส่เป็น เอ้ย ใส่สี่ใบครับ เบลิเวีย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าโดนแบนไหม หรือว่าโดน restrict ไหม ต่อมาเป็น ราชาแห่งความจริง เออ อะไรวะ อ่านยากเหลือเกิน คอร์ดอนนะครับ คอร์ดอน อันนี้ใส่สามนะ ต่อมาเป็นเจ้านี่ครับ เอ่อ ตัวนี้ไม่เคยโผล่ในเรื่องนะ แต่ แต่ แต่ผมใส่ ไอ้เพื่อนผมใส่ไว้ Loading Angel อันนี้ใส่สองครับ หน้าตามันจะเหมือนในตัวเกรดศูนย์ตัวเริ่มของ เอ่อ Creator Century ครับ Creator ไอ้ที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะ ตัวมาเป็น ผู้ใช้เวทแห่ง มิลดินอะไรสักอย่างไอ้ตัวเนี้ยครับ อันนี้ใส่สอง แล้วก็คีย์หลักของ deck key หลักของเกรดสองสิพูดผิด เป็น Blaster Blade นะครับ อันนี้ใส่สี่ใบ เอาง่ายคือ support ไอ้ตัวที่ผมใส่ในเกรดสามอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกรดสามกันเลยนะครับ อ่ะ เราไปต่อกันที่เกรดสามครับ เกรดสามเราใส่แค่สองแบบนะครับ แบบแรก แบบแรกใส่เป็น อัศวินผู้โดด อัศวินโดดเดี่ยวแกรนสล็อต ภาค V ใส่สี่ใบนะครับ ภาค V โอเคเก่งกว่า เก่งกว่าภาคธรรมดาเยอะ แล้วก็ตัวต่อมาเป็น โมนาสเซนทอรี่อัลเฟรดนะครับ ตามจริงตัวนี้ยังอยู่โกนะ แต่แต่ตอนนี้มันมาอยู่รอยัล อ่าแล้วเราอ่ะผมขอแถม unit มาสุดท้ายครับ เป็น Escapade the Blaster ตัวนี้ Support Blaster Blade ด้วย ไม่ใช่ Support จากเด็กอะแล้วก็ สิ่งท้ายที่เราใส่คือ Imaginary Gift จำนวนห้าใบครับ เอ้ย Gift วัน สี่ Gift ทูอีกหนึ่ง ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ